มาปักกดรอบวันที่เท่าไหร่พระอาจารย์
นี่ที่เราว่า
รอบวันที่สิบห้า
หน่อไม้
อืม
ไหม
ยังไม่ออก
น้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวดีที่ครับก่อนลูก
วันที่สิบห้า
อะไรนะ
ดีครับลูกดีครับเร็วเร็วเร็วครับ
จะให้มาปักวันที่สิบห้า
อ่า
โอ้ปัก
นี่
หน้า
กดวัน
สวัสดี
แล้ง
ที่สิบ
ครับ
อันนี้ก็
ห้า
พฤษภา
นึกว่าจะห้ามเลยเนาะ
พระอาจารย์คะหนูมี
ฉันพูดได้ฉันกะจะให้โยมห้ามมันเนี่ย
หนูมีโงเห้งรวยบ้างไหมคะ
นี่เขาจะนัด
หนูมีโงเห้งรวยบ้างไหมคะ
นะนี่เกิดวันอะไร
หมด เกิดวันศุกร์ค่ะ
เกิดวันศุกร์พวกนี้พวกใช้กำลังพลังงานเยอะมีเกิดวันอะไร
ค่ะ
วันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
วันอาทิตย์พวกนี้พวกนางเอกพวกลันทด
ร้านรถ
อ่า
นี่วันจันทร์ค่ะ
อ๋อนี่พวกนี้พวกเจ้าทรัพย์
อื
โอ้สาธุ
มพี่ฮันนี่เจ้าทรัพย์บ่
ของผมวันอังคารครับ
วันจันทร์ค่ะ
จะได้สามีอีกไหมคะ
นมัสการครับ นี่วันอังคาร
มีทุกวันแล้วค่ะเนี่ย
วันเสาร์พวกอึดพวกทน
วันอังคารนะครับ
อ่า
พระอาจารย์
วันอังคารพวกนี้สมองดีความจำดีแต่เวลาใช้เงินไม่ใช้สมอง
เอ้า ตายรั่วออกหมด
<laughs>
เออ รั่ว
หนู
ทีนี้
ออกหมด
วิธีแก้คือต้องรักตัวเองเราไม่ค่อยรักตัวเอง
รักตัวเองใช่ไหมคะ
อืม
เราห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองเกินไป
อืม
อืม
อย่างป้าคำใสล่ะคะ
วันอะไรวัน
วันจันทร์
จันทร์
อืม
วันจันทร์ไม่มีครับ
วันจันทร์ตอนสี่โมงเช้า
วันจันทร์ต้องเราให้ระวังเรื่องกระดูกข้อต่อทุกส่วนจะมีปัญหาเรื่องกระดูกตรงนี้
อืม
แล้วก็เรื่องมดลูกตรงนี้
จ้ะ ใช่
พวกนี้พวกนี้ไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกแต่ถ้าเป็นแล้วเรื่องใหญ่เลยเล็กๆเป็นไม่ได้
เป็นเรื่องใหญ่
อืมเปรี้ยวรสเปรี้ยวอืม
เดี๋ยวเอ้ย
อืมอืม
เนี่ยมาแล้วซ่าแล้วเรื่อง
อดอดอด
อายุอายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบเอ็ดค่ะ
อะไรนะ
ห้าสิบหนึ่งค่ะ
ห้าสิบเอ็ดโอ้ช่วงขาขึ้นเลย
ค่ะ
ค่ะขึ้น
ค่ะ
ช่วงทำเงินเลยตอนนี้
ทำเงินนี้
เหรอคะอ๋อ
แต่ปีหน้ายังยังมีสองเด้งเลยนะทั้งห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปีนี้ไม่ต้องกลัวตกงานเลย ปีนี้เหมือนมีอะไรเข้ามาเยอะเลยทั้งงานทั้งเงิน
รวยคราวนี้แหละ
ค่ะ
ขอแสดงความดีใจอย่าลืม
อย่าลืมนะคะ
เออ
เจนเฮิร์บ
นี่
เจเนบ
อย่าลืมเอาไปถวาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำงานเป็นทีมเวิร์ค
โอ
เห็นเลย้
ได้ค่ะได้ได้หนูตามลงไปเลยค่ะลบลี
มี หักค่าคอมหักค่าคอม หักค่าคอมละสามสิบเปอร์เซ็นต์
หามาให้คนอื่นนะครับ
เอามาให้คนอื่นใช่ไหมคะ โอ้รั่วรั่วตลอดเลย เงินรั่วไหล
ตกดีนางเอก
เจ้าของร้านไม่อยู่เขาก็ไม่แวะแล้ว
เที่ยวห่วงคนนั้นห่วงคนนี้รักคนนั้นรักคนนี้ลืมรัก
เจ้าของร้านไปพา
ใช่
ตัวเอง
นั่งอยู่
ใช่ใช่ใช่
เจ้าของร้านต้องไปเฝ้าร้านที่
ทำหน้าฉลาดเหมือนมากนะ
ป้ากำไส
อยากขายวันนี้
ถ้าถ้าเป็นสาขานี้นะเงินเข้าไปหาทางออกยากมากเลย
อื
นี่เขาเป็นคนเจ้าทรัพย์
ม
นี่เหนียวซับเหนียวซับ
นะคะ
เหมือนในหลวงเข้าไปแล้วหาทางออกไม่ถูกเลยหลงทางอะไรอย่างเงี้ย
สาธุสาธุค่ะ อ๋อ
แล้วมีแฟนไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
โอ้น่าดีใจแทนผู้ชาย ที่เขาไม่หลงเข้าไป
ใช่ไหม
เราจะออกไม่ได้
แสดงว่ายังไม่ถึงเขายังเขายังไม่ถึงคราวเคราะห์
เหมือน เหมือน <laughs> เหมือน
ด่าหรือชมเนี่ย
เหมือนแบงค์อะแบงค์เราเข้ามาออกไม่ได้
ฟาดเคราะห์ไปแล้วฟาดเคราะห์ไปแล้วหนึ่งท่าน
เหรอตายตายคาที่เลยเหรอ
สามสิบปีนะพระอาจารย์ ไม่ใช่ว่าอยู่
ตายคาที่เลย
อันนี้เก่งอันนี้อึดทนครบวงจรเลยนี่เก่งมากอึดมาก
อืม
ตรงนี้นอนพักแค่ คืนหนึ่งสองสามชั่วโมงก็ได้ไม่ต้องนอนมากร่างกายดีมาก
อ๋อ
นักสู้เลยพวกนี้
อืม
ของของของมียี่ห้อนี่
ก็มีเนาะ
<chuckles>
เพราะข้าน้อยนี่ของโหลบ่
ตรงนี้มีแรงเสียดทานสูง
โอ้โห
มีแรงอึดแรงทนสูงมาก
จ้ะ
สองสองสองคนนี้เปราะบางทำท่าคล้ายๆอึดไปอย่างนั้นแต่ไม่อึดหรอก
ไม่อึด
ทำเหมือนไปอย่างนั้นนะ
<chuckles>
<chuckles>
ดูเหมือนจะดีไหม
ทำคล้ายๆอ่ะ
อืม ร้ายจะดี
พอพอให้คนเดินผ่านเชื่อนะ
ใครจะได้
อืม รอละ
แต่อย่าคุยด้วยนานนะถ้าคุยด้วยนานเดี๋ยวเขารู้เราปัญญาอ่อน
อะไรปัญญาอ่อน <laughs> เออ
<laughs> คนนี้มี ช มีแนวโน้ม ค่ะ <laughs> แนวโน้มสูงมาก
<laughs> มีแนวโน้มไหมพระอาจารย์
ฮะ
มีแนวโน้มสูงมากยิ่งคุยยิ่ง
ฉันนี่มีแนวโน้มสูง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้วค่ะ
ยิ่งคุยยิ่งไปแนวโน้มนั้นเลยอะ
ศูนย์เจ็ด
อายุห้าสิบแปดได้ประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนนะนะซื้อหวยหน่อยนะจำคำฉันไว้ดีนะ
จ้ะ
เพราะโยนเนี่ยเป็นคนที่มีอะไรประหลาดนะเวลาจะได้อะไรบางทีได้ง่ายๆเหมือนไม่น่าได้ก็ได้อะไรอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
เคยสังเกตตัวเองไหม
ค่ะ
มันมีอะไรที่ประหลาดมากของเรามีคนเดียวด้วยนั้นเนี่ย
ค่ะ
แต่นี่ถ้าได้อะไรต้องได้มาด้วยความลำบากนะ
ค่ะ
เป็น ต้องได้มาด้วยฝีมือด้วยความลำบากได้มายากมากกว่าจะได้
ก็ถูกนะคะพระอาจารย์อยู่ดีๆเขาก็
ของโยมนะมันเหมือนคนมีบุญเก่านะเวลาได้อะไรมัน
ถูกจริงค่ะ ค่ะ
ก็ดันๆของ
เหมือนคนถูกหวยอะไรอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ถูกหวยนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะไม่ได้ถูกหวยค่ะค่ะไม่ได้ถูกหวย
ไม่ใช่ถูกหวยนะแต่มันลักษณะเหมือนได้แบบลักษณะถูกหวยอะ
ค่ะตื่นมาก็เขาบอกว่า เขาให้แล้วนะ
เหมือนได้อะไรไม่น่าได้หรอก
เออไม่ได้ไม่รู้เรื่องด้วย
ปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยไม่น่าได้อย่างนั้นหรอก
<chuckles>
ดูหน้าดูตากันเหมือนเราตื่นฝนอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่น่าได้อันนั้นน่ะ
จริงค่ะจริงค่ะจริงค่ะพระอาจารย์ จริงเมื่อเช้านี้ก็ได้แล้วค่ะ
เออแล้วพวกนี้ก็ไปเขียนคิ้วไว้อย่างเขานะ ไม่ต้องไปนั่งอิจฉาเขาหรอกจะได้เหมือนเขา
<chuckles>
จะไปเขียนที่ไหนเราเขียนไม่เป็น
<chuckles> เออ
ก็เนี่ยให้โยมคำใสน่ะ
เออ <chuckles>
ไอ้ข้างนึง
เป็นหุ่นให้เหรอ?
ไอ้ข้างนึงก็โค้งงี้ใช่ไหมล่ะไอ้ข้างนึงก็โดกแม่ไปเงี้ยไม่ต้องเหมือนเขาหรอก
ไปแล้ว <chuckles>
<laughs>
จะได้เป็น ถ้าทำ
เดินไปไหนก็ทักตลอดทางอย่างนั้นน่ะ
อา ถ้าทำเหมือนคนอื่นโลกไม่จำใช่ไหม <chuckles>
เออ
<laughs>
กำลังหาข้อแตกต่าง
กำลังหาข้อแตกต่างเขียนยังไงคิ้วมันก็เขียนไม่ได้เขียน
แล้วก็เราก็เขียนไว้ใส่เสื้อสีขาวเขียนไว้ข้างหลังว่ากูหายดีแล้วแบบนี้เนี่ย
หายดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องกลัวใช่ไหม
<laughs> ตอกย้ำไง
<laughs>
ก็มีคนมากันเรื่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทำดีๆก็ก็จะได้เป็นที่พึ่งให้หมู่บ้านเนาะ
ค่ะ
แล้วก็หาพระพุทธรูปพระพุทธรูปอะไรมาตั้งมั่ง เราไม่อยากไปเอาพระพุทธอย่าไปเอาพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธเจ้า เอาเช่นหลวงสมเด็จพุทธาจารย์โตอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
เข้าใจไหมเรา
ใช่
อืม
ต้องรู้จักเล่นให้มันเป็น
เออถ้าเอาแบบนั้นมัน
มันมีพวกมันมีพวกอย่างเงี้ยเยอะ
เออ
นักกฎหมายนะพวกกวนตีนนะ
ค่ะ
ค่ะ
พวก <chuckles>
พวกนี้มันต้องโดนฝาบาทนะ
พวกเตรียมไง
เนาะ <laughs> แฟนโยมร้องเพลงเสียงดีจังเนาะ เขาเป็นนักร้องเก่าเหรอ ไปทำยังไงไปหลอกเขายังไงถึงได้เขามา
<laughs> ไม่หรอก
หลอกมาทาง เฟซบุ๊ก
เลยนึกว่าไปเอา
พบกันทาง
กิ่งมงกิ่งไม้ลมควันเข้ามา
พระอาจารย์จะได้สามีรวยไหมคะเนี่ย
พอเธอสงสารเขา
<laughs>
อ่าพระอาจารย์ครับนิมนต์
ก็ ก็พระอาจารย์บอกว่าไม่มีทาง
ไม่ให้ไปง่ายแล้วนะทีนี้กลับแล้วค่อยมา
ไม่มีไม่ได้นั้นแล้วแกยังบอกอยู่ว่าไม่น่าได้นั้นแล้ว
ถ้าอย่างนี้แล้วนอนที่เธอ
ไม่ได้ไม่ต้องให้ไปแล้ว
ครับเอาโต๊ะมาให้แล้วครับผม
ไม่ให้ย้ายไปไหนแล้วอยู่นิมนต์อยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่มีแล้ว มีแล้วเอามาถวาย
ครับพระอาจารย์นั่งก่อนได้นะครับผม
เออ
เดี๋ยวปวดขานะครับผม
เออฉันยังหนุ่มอยู่
<laughs>
แต่ไม่ได้รีบหรอกไม่เหมือนพวกกลุ่มเหล่านี้
ไม่ยอมเลย ไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมนะ เออพระอาจารย์
อันนี้อายุเท่าไรแล้วเนี่ย
ห้าหนึ่งค่ะ
ห้าหนึ่งอ๋อ
ค่ะ
อืม
ดีดีปีปีนี้ดีปีหน้าดีสองปีซ้อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ปีนี้จะดีเรื่องการเงิน
อืม
กับการงาน
วันที่ยี่สิบสี่แล้วยังไม่ดีเลยค่ะ
หนูเมื่อไหร่จะรวย
ปีนี้ผ่านมายี่สิบสี่วันแล้วยังไม่ดีเลย
เอามันเดี๋ยวมันค่อยๆดีไปเองแหละ
เดี๋ยวมันค่อยๆดีใช่ไหมคะ
แล้ว
เขาไม่บางทีมันไม่รีบหรอก
อยากดีเร็วๆอืม
พระอาจารย์แล้วเรื่องสามีเป็นยังไงบ้างครับ
ไหน
ของของพี่เขาเนี่ย
นี่เขาฉลาดเลือกผู้ชายเป็น
<laughs>
แต่จริงๆเขาไม่ได้คนฉลาดนะเขาฉลาดแค่เรื่องเดียวเองอะ
โอ้ เรื่องอะไรฮะ
คือเรื่องฉลาดเรื่องหาสามีเท่านั้นเอง
โอ้
เก่ง
ได้สามีดีสิ
ถูกใจแรง
เรื่องเดียวเท่านั้นเองอะ
โอ
เออ้ถูกใจแหง
นอกนั้นก็เนี่ยเพดานบินเท่ากันเลยเนี่ย
โอ้ฮะ
สมอง แต่คราวนี้มันมีแยกเนาะมันมีแยกสาขาบ้างอะไร
ครับผม
อืม
ฉลาดได้สามีดีเนาะ
เนี่ยคนที่เก่งที่สุดคือคนคนนี้นี่
โอ้ฮะ
คนนี้ก็ได้มาครบเลยเนี่ย
แม่บ้านเบาหอม
อืมโอเค
เนี่ยเขาเรียกของของมียี่ห้อเลย
อืม
<chuckles>
ของแบรนด์เนม
เป็นบ่าวหอมสุริยัน <chuckles>
หมู่นี้มันคล้ายคล้ายๆพวกนำเข้าแถวตะเข็บชายแดนนะ แถวไอ้ตลาดโรงเกลือแถวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำเหมือนมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
แล้วจะมีไอ้ผู้ชายที่ไหนมา
อืม
เอาอีกแล้วยังไม่เลิกอีกโอ้โห
หลง
วนไปวนมาก็จะเอาเรื่องนี้ให้ได้เนาะ
ไม่ได้ เอาให้ได้ใช่ไหม
จะเอาให้ได้
มนาถาม
โยมไม่คิด
เลยอาจารย์
ท่านว่ามนาจะชนะโอ้โห
สงสารเขาบ้างเลยเหรอ
อยากรวยนะคะ
อ่า
ถ้ามีสามีเผื่อรวย
อืมไม่อยากจะรู้ครับ ยังไงก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
โยมมันเป็นคนอภัพ เป็นคนอภัพคู่
โอ้แบบพับ
มา
ครอง
โอ
ถามวัน้วันพุธหน่อย
เนาะเป็น
คนรักบ้านเกิด
ต้องหาแล้วหา
ปัญหาแล้วเธอ
เกิด
ทำไม
จะไปหาไม่ต้องหาเลยใช่ไหม
ถวายน้ำเมื่อกี้นี้ เกิดวันพุธ
ฮะพระอาจารย์
ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
คือไม่ต้องหาแล้วบอกไม่ได้ไม่ได้
แกบอกว่าไม่ได้แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วบอก
อืมแกบอกไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันก็มาเองนั่นแหละ
รถไฟที่
ฮะ
รถรถไฟที่
เดี๋ยวมันก็มาเอง
ท่านบอกแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาเอง
เที่ยวสุดท้ายแล้ว
ต้องเหลือมั่งอะไรควักที่ยังไม่ได้ต่อชะตานะ
ตาจะขาดอีก
สว่าง
มาอยู่กับเราชะตาขาดวันนี้
<chuckles>
ไป
ต่อชะตา
พระพระอาจารย์ ถ้ามีผู้ชาย
บางทีมันนั่งหลับไงมันลืม
มาฟังพระอาจารย์นะครับ
ต่อชะตา
ลืมต่อชะตา
เออไปเข้าพิธีเผลอหลับไปแล้ว
ถ้าเผื่อว่ามีผู้ชายคนนั้นมาจะพาไปหาพระอาจารย์เลย
จะไม่ต้องพาไปหรอกกันอายเขา ไม่ได้น่าภูมิใจอะไรเลย
<laughs>
ยังจะเอาไปประจานถึงลพบุรีโอ้เกินไปแล้ว
<chuckles> โอ้ยพระอาจารย์สายห้า
แค่นี้ยังไม่พอใจอีกเหรอแค่กกกอกเนี่ยเขาก็ท้อพออยู่แล้ว
ถึงว่าเพิ่นได้โกนผมให้ <laughs> ไอ้ทิดสมปอง <chuckles>
อ๋อเป็นมหาแล้วมา
เพราะว่าเรา
เป็นมหาสมบัติ
เอาศึกศึกออกมาก็ต้องเรียกมหานะเพราะ
มาหาแล้วใช่ไหม
เออ
ว่า
มหา
อ้าวทิดมาเรียกมาหาคือเก่าบ่
เป็นมหาไง
สึกแล้วก็เรียก
เขาไม่มา
แล้ว
มาหาบ่
หาเราก็ไปหาก็ได้ไม่ยากหรอก
ก็เรียกมา
ไม่มาหาก็
ไป
ไม่
ไปหา
ต้องเรียกมหาเหมือนเดิม
ถึง ถึงว่าเลามาเพราะว่าเลา
ถ้าเรียกทิศนี่ก็คือคนบวชธรรมดาเฉย
ศึกก็เป็นพระอาจารย์ไงอ๋อ
พระอาจารย์พระมหาสมปอง <laughs>
ๆไม่ได้ร่ำเรียนมา
โอ้ยจีนั่งกันนั่งรถจัน
อาจารย์นั่งนะครับ
โอ๊ย จบคลิปก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวถ่ายใหม่ <laughs> ขอบคุณหลาย
โอ้ยนอนกัน โอ้ นอนก็นอน
ๆค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว